พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยการนำตำรวจชุด PCT เข้าตรวจค้นบ้านที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ซื้อไว้และให้ลูกน้องพักอาศัยรวมห้าหลัง เจ้าหน้าที่ชุดตรวจค้นเปิดเผยว่าปฏิบัติการนี้เป็นการขยายผลจากลูกน้องคนใกล้ชิดที่ถูกออกหมายจับกรณีถูกกล่าวหาเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์บอสตันประธานสโมสรฟุตบอลลัมเบอร์ริเออร์ที่ถูกตรวจสอบไปก่อนหน้านี้และยึดทรัพย์ไปแล้วกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท การตรวจค้นในวันนี้ครับไม่พบสิ่งผิดกฎหมายซึ่งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เปิดเผยว่าหากลูกน้องผิดก็ให้ต่อสู้ชี้แจงกันไปส่วนกรณีที่มองว่าจะเกี่ยวข้องกับการเป็นแคนดิเดตผบตรหรือไม่นั้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าไม่ใช่แคนดิเดตอยู่แล้วครับ
หนักใจไหมครับในช่วงนี้ที่มีการเลือกตั้งตำแหน่งผบแล้วมาโดนแบบนี้
ไม่ไม่ผมไม่หนักใจเพราะว่าผมไม่ได้เป็นเป็นแคนดิเดตอยู่แล้วนะครับนะเพราะว่ามันก็ต้องไปดูในเรื่องของของระเบียบต่างๆนะครับนะอ่า
อืม อืม มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าฮะเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองผบด้วยในช่วงนี้ครับ
ก็ผมไม่ได้มองเป็นเรื่องการสกัดเป็นเรื่องที่สอทก็ทำตามหน้าที่นะครับเมื่อเขาทำตามหน้าที่เราต้องให้ความร่วมมือ
อืม อืม
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าใครผิดก็ค้นได้นะครับนะบ้านรองผบผิดก็ต้องค้นได้
อืม อืม
นะครับก็ต้องให้ความก็ต้องให้ความโปร่งใสนะครับนะผมก็ให้ความร่วมมือ
อืม เอ่อเห็นในตอนแรกที่ท่านมาเนี่ยท่านเอ่อยังไม่อนุญาตให้เข้าตรวจค้นอันนี้เอ่อเป็นได้ได้อ่านหมายหรือว่าได้ดูหมายหรือยังครับ
นะครับ ผมอย่างนี้คือผมเป็นรองผบตรเพราะฉะนั้นการจะมาค้นบ้านผมต้องให้ผู้บัญชาการระดับสูงมานะครับนะวันนี้ท่านผู้บัญชาการมาเองผมก็เชื่อมั่น
ครับ ครับอืม
นะครับนะ เออนะครับ
กังวลใจหนักใจไหมว่าท่านจะไปเกี่ยวข้องหรือพยานหลักฐานจะไปถึงตัวท่านนะฮะ
ไม่กังวลใจครับเพราะว่าผมไม่มีเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับนะก็ผมตอบได้หมดทุกคำถามนะครับนะ
เบื้องต้นชุดปฏิบัติการรายงานผลว่าสามารถจับผู้ต้องหาตามหมายจับได้ สิบสี่ นาย แบ่งเป็นตำรวจ ห้า นายคือ หนึ่ง พลตำรวจตรีนำเกียรติธีรโรจนพงศ์ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจ สอง พันตำรวจเอกเขมรินทร์พิสมัยผู้กำกับตมจันทบุรี สาม ตำรวจยศพันตำรวจโทยังไม่ทราบชื่อครับ สี่ มีตำรวจชั้นประทวน สอง นายยังไม่ทราบชื่อและพลเรือน เก้า คน ทั้งหมดถูกแจ้งข้อหาสมคบกันฟอกเงินจากเว็บพนันออนไลน์และบางส่วนถูกแจ้งข้อหาเป็นผู้จัดให้เล่นการพนัน มีรายงานว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เตรียมแถลงชี้แจงข้อเท็จจริงในช่วงบ่ายวันนี้ด้วยครับเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมทีมข่าว ThaiPBS เกาะติดรายงานทางออนไลน์ ThaiPBS ตลอดทั้งวันนะครับแล้วก็รายละเอียดติดตามได้อีกครั้งในช่วงข่าวค่ำวันนี้ครับ